น้ำน้ำแกงเนื้ออูฐมีไหมบ่น้ำแกงเนื้ออูฐไม่มีใช่ไหม อูฐไม่มี อ่า น้ำแกงเนื้อชูดใส่ผ้าละหมาด น้ำแกงเนื้อ นี่เรากำลังกินอยู่นี่ น่าจะชุดใส่มั่งแล้วนะครับน้ำแกงเนื้อชุดใส่ผ้าละหมาด ถามว่าจะใส่ละหมาดได้หรือไม่ น้ำแกงเนื้อ หรือว่าแกงส้ม หรือว่ามีเงื่อนไขน้ำแกงอะไรบ้างมั้ยไม่มีเลยนะ ประเภทแกงทั้งหมดถ้าชุดใส่ ถ้าชุดใส่ผ้าละหมาด เราจะใส่ละหมาดได้หรือไม่นะครับเรียนเชิญท่านพระบอกครับผม
บิสมิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์อัมมาบะดุ แต่ ในช่วงที่สอง พี่น้องครับวันนี้ อันนี้รู้สึกว่าเป็นงานนี้งานเรกพี่น้องเนาะนะตั้งแต่บ่ายโมงเศษจนถึงสี่โมงเย็นนี่นะนั่งยาวๆพี่น้อง อืม อ่าถ้าว่านี่ที่ว่างยังเก้าอี้ตวงเลยบ่เป็นนะ อาจารย์ไม่ติดภารกิจก็มานั่งพร้อมกับผมได้อืม นี่งานเรกจริงๆพี่น้องครับนะนั่งยาวสองสามชั่วโมงนี่ปกติก็คือหนึ่งชั่วโมงนะ แต่นี่เห็นว่านะมางานนะพอนอกว่าเพลงของบาโบสุไลมานของเราเนาะนะก็ เต็มที่เลยนะปูเกมมันกลางคืน อ่าแค่ว่าไม่ได้กลางคืนก็เอากลางวันเสียนะ ก็รู้สึกว่าก็เป็นงานเรียกเหมือนกันแล้วกลางวัน นะครับนะเพราะทุกงานที่พี่น้องพบนี่จะเป็นกลางคืนพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับในประเด็นน้ำแกงนี่อยากจะเรียนนำเสนอให้พี่น้องเข้าใจก่อนว่า อ่าเหมือนปลาก็ดีพี่น้อง เนื้อก็ดีหลังจากที่เราล้างเกลี้ยงแล้วเนี่ยก่อนที่จะใส่โมลงไปแกงเนี่ย มันก็สะอาดแล้วเลยเนาะ แต่อย่าลืมว่าพ่อมันปรุงนั้นพี่น้อง เลือดในปลาก็ดีเลือดในเนื้อก็ดีเนี่ยมันจะออกลายๆมาปนกับน้ำแกง นะเลยน้ำแกงนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่นะยิสเนาะ แต่ขณะเดียวกันถ้าเรากินเนี่ยชะรออภัยให้ เนาะอภัยให้ แต่พนะที่ประเด็นที่พี่น้องถามก็คือ มันกระชูดใส่เสื้อผ้าดิ นะโดยเฉพาะพี่น้องว่าล่ะเก่งโดโครงอ้วนมันซับต่างโดกเลยเก่งเพชรลาพี่น้องเนาะถกปันนี่ก็ชูดติดเสื้อกูรุงอืม เพราะฉะนั้นน้ำแกงที่ชูดนะที่มันกระเด็นแล้วเนาะอ่านะมันกระเด็นติดเสื้อผ้าในร่างกายเราเนี่ย ไอ้นี่ถือว่าชาโรอาภัยหายพี่น้องนะเป็นเทมาอับเนาะนะสามารถที่จะใส่ละหมาดได้ นะเหมือนดังในกีตาบุกยะอันมุสตัรชิดีนนาทีห้าสิบเอ็ดพี่น้อง นะก็บอกว่า เป็นมัสลาที่นำมาเทียบเคียงให้เป็นข้อคิดแก่พี่น้องได้ว่า ลาตะเซียฮุสศอลาห์มาอาฮัมลิกุบซิน การละหมาดไม่ซอใช้ไม่ได้ ถ้าเราตั้งงแบกผ้าขนมปังไปนะ คูบิซาฟีตันนูรมะมูลิมบิเราซีนะฮวิลฮุมุร ขนมปังนี่เขาไปปิ้งในเตา เตาเตาปิ้งแต่เตานี่ทุกทำมาจาก อ่า ขี้ขี้ของเฮมาดอ่ามูลของเฮมาดของลาพี่น้อง ภาษาคนทำเตาปิ้งสมัยก่อนเนี่ยก็ อ่าเตาดินเลยก็คลุกทำกับขี้ขี้ล่า อ่าแล้วก็ปิ้งนุ่มปัง ไฟมันก็เป้าตั้งขี้นั่นเลยพี่น้องทุกนุ่มทุกกันนุ่มปัง อิสลาดอรูรอตาลิฮัมลิฮีนะเทเราแบกผ้าเราใส่เปล่าเสื้อ ชาโรหายเหตุผลว่า มันไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะตั้งง ขนมปัง บิกิลาฟิอัคลีฮีมาอานะฮวิลมารอกอพี่น้อง เราพิษกับ เรากินขนมปังนั้นและพี่น้องที่ปิ้งด้วยเตาปิ้งที่นายิส อ่าพร้อมกับ น้ำแกงมารอกอจุ่มในน้ำแกงมัน วาฟัตตาฮูฟีฮา เลยครับบางคนเนี่ยเขาก็ฉีกเนี่ยขนมปังเนี่ยก็จุ่มกินในน้ำแกงเนี่ย พอขนมปังนี่นายิสลงในน้ำแกงขนายิส ปนกันหมด ฟายายูซู อันนี้ถือว่าฮารุสนะถือว่าอนุญาต ชะโรอภัยให้ฮารุส วายุฟาอัมมาตาโตจารอฮาลัลอัคลีฟิซอบิวัลบาดันเนี่ยตรงเนี้ย แล้วชะโรอภัยให้ท่านอิหม่ามอัมมา ตาโตจารอจากสิ่งที่มันปลิวมันกระเด็นมันชูดมันผ่าน น่ะน้ำแกงแล้วเนาะพอจุ่มปั๊บก็มันชูดกระเด็นเนี่ยฮาลัลอัคลีฟิซอบิวัลบาดันตอนที่กินนี่ทุกเสื้อผ้ามังทุกร่างกายมังนี้อันนี้ยั่วฟ้าเนาะอันนี้ชะโรอภัยเหตุผลพี่น้อง ลิดดอรูรอตีนะเขาถือว่าเนื่องจากจำเป็นเนื่องจากดอรูรอกามาอัฟตาบิฮิไกรูวาฮิเดนเหมือนดังกับละลายอุลามะที่ให้การ ปัตตวาไว้เช่นนั้นนะเพราะฉะนั้นเรื่องดังกล่าวนี้พี่น้องถือว่า ถ้าเป็นนาจิสก็จริงเนาะที่ชูดใส่กระเด็นตามเสื้อผ้าของเรานี้โดยอาศัยเหตุผลลิดดอรูรอนาเนื่องจากจำเป็นนอชาโรอภัยหายนาก็ไม่ผือไรกับท่านอิหม่าม วัลลอฮุอาลัม
อ่านะครับก็สรุปว่านะครับที่พี่น้องสงสัยได้ไม่ได้ก็คือไม่ต้องเกรงใจกินให้เต็มที่ไปเลยนะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าจะได้ก็ต้องมีมารยาทในการกินนะครับต้องมีมารยาทในการกิน